Kampeenews บุกไปสัมภาษณ์หลวงพ่อชิตเตชะธัมโม พระเกจิอาจารย์วัดบ้านสนวนศรีสะเกษเจ้าตำรับไม้ครู พุทธคุณเข้มขลังศิษย์หลวงปู่อับวัดท้องไทร นครปฐมเป็นพระในสายวิทยาคมเขมรลาว หลวงพ่อชิตท่านอยู่กับหลวงปู่อับนานถึง7 พรรษา7 ปี จนหลวงปู่อับเมตตาอย่างมาก ถึงไม่ได้จับมือสอนวิชาโดยตรง แต่เป็นแบบครูพักรักจำและถึงแม้ไม่ได้ครอบครู ก็เหมือนกับได้ลงครูด้วยมือของท่านให้ หลวงปู่อับเนี่ยหลวงปู่อับได้เรียกหลวงพ่อชิตที่ขณะนั้นเป็นพระที่รับผิดชอบด้านการพัฒนากำลังดูแลก่อสร้างเสนาสนะเข้าไปหา หลวงปู่อับท่านเมตตาใช้หมึก สัก ลงบนกระหม่อมให้ หลวงพ่อชิตเหมือนเป็นการสำทับว่าสักให้แล้วนะสึกไม่ได้นะประมาณนั้นฮะ นี่คือความเมตตาที่หลวงปู่อับมีต่อหลวงพ่อชิตเทพเจ้าแห่งไม้ครูในปัจจุบัน และด้วยความกตัญญูต่อ ครูบาอาจารย์หลวงพ่อชิตได้เก็บรักษาบูชาผ้ายันประทับลายมือของหลวงปู่อับอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ หลวงปู่อับวัดท้องไทร นครปฐมฮะ นี่ แล้วมี นะอันนี้ ท่านจะได้เห็น นี่ครับ อันนี้นะบนศีรษะของ หลวงพ่อชิตนะครับอันนี้เป็นรอยสัก นะรอยสักที่หลวงปู่อับเนี่ย ท่านสักให้ซึ่งหลวงพ่อชิตผมถามท่านแล้ว ผมถามหลวงพ่อ หลวงปู่อับท่านบอกก่อนไหม ท่านบอกก่อนไหมว่าท่านจะสักให้ หลวงพ่อชิตบอกท่านไม่ได้บอก ท่านไม่ได้บอกอะไรเลย อยู่ๆเนี่ยอยู่ๆท่านก็เรียก ให้เข้าไปหา แล้วก็บอกมา เดี๋ยวจะสักให้ <laughs> ท่านก็ตกใจเพราะว่าหลวงพ่อชิตน่ะ ท่านบอกว่าถ้าลงตามตัวท่านเจ็บแต่ถ้าลงตรงเนี้ย ไม่เจ็บ ก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะ แปลกดีเหมือนกันท่านบอกว่าถ้าลงตรงเนี้ยไม่เจ็บนะแต่ผมว่าน่าจะเจ็บนะถ้าลงตรงเนี้ยแต่ผมไม่รู้ผมไม่เคยสักไง นะไม่รู้ว่าลงตรงนี้จะเจ็บหรือเปล่าแต่ท่านบอกว่าถ้าลงตรงเนี้ยไม่เจ็บท่านบอกอย่างนั้นนะท่านก็ลงฮะ ลงตรงนี้เลยนะนี่ยังอยู่เลย นะเท่ากับ นะเท่ากับหลวงปู่อับคืออาจารย์ของ หลวงพ่อชิตฮะ มีศิษย์เขาบอกว่า หลวงพ่อชิต ท่านไม่ได้เรียนวิชากับหลวงปู่อัพ นะการเรียนวิชาเนี่ยนะครับในสายเกจิบางทีเขาไม่ได้สอน เขาใช้วิธีแบบครูพักลักจำ
200 บาท
นะท่านไม่ได้มาบอกว่าเอานี่เอาวิชานี้นี่นี่ท่านบอกและท่านทำให้เห็น ทำอะไรเนี่ยท่านก็ทำให้เห็นอยู่7 ปี หลวงพ่อชิตได้ วิชา โดยครูพักลักจำเนี่ย7 ปีอยู่กับหลวงพ่ออัพ ก็คิดดูล่ะ ก็เลยทำให้บารมีท่านมี ท่านสร้างวัดเองไม่กี่ปีเองนะวัดท่านนะ โอ้โห ยิ่งกว่าวัดในกรุงเทพอีกวัดในกรุงเทพทำไม่ได้แบบวัดท่านนะ ไม่เชื่อผมท่านลองไปดูอะ กำแพงเนี่ย นะกำแพงวัดสวยเลย ในวัดนี่โบสถ์สวยงามอาณาบริเวณสวยงาม นั่นกลางนานั่นน่ะ ท้องนาศรีสะเกษนะครับ ไม่ใช่นนทบุรีไม่ใช่กรุงเทพนะท้องนาศรีสะเกษนะครับแต่ หลวงพ่อชิต ท่านทำได้ฮะ ท่านทำได้ นี่ให้ดูกันชัดๆว่าเอาแบบเครื่องใหญ่หน่อยจะเห็นนะครับนี่คือรอยสัก ที่ทาง นะที่ทางหลวงปู่อัพ วัดท้องไทร ท่านสักให้ เนี่ยครับแล้วก็ นะแล้วก็ นี่ ผ้ายันลายมือ นะเป็นนิ้วเนี้ยเป็นมือของหลวงปู่อัพเลยนี่ท่านเก็บไว้ตลอด ท่านบอกเราต้องกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ฮะนี่ท่านเก็บไว้ตลอดเลย
ที่เขากระจายของด้วย
ท่านบอกชีวิตมีทุกวันนี้ก็เพราะบารมีครูบาอาจารย์ ท่านได้คำสอนได้การยึดถือปฏิบัติได้วิธี นะดำเนินชีวิตจาก หลวงปู่อัพ นี่คือหลวงพ่อชิตนะครับหลวงพ่อชิตผมยังดีใจ นะแล้วท่านเชื่อไหมอ่ะ หลวงพ่อชิตผมไม่ได้ขอท่านนั้นเนี่ย ไม่ได้ขอท่านนะ อยู่ๆท่านหายเข้าไปในกุฏิฮะ หายเข้าไปในกุฏิแล้วท่านก็นำออกมาแล้วก็มาจารอักขระหัวท้ายแล้วก็มอบให้ นี่คือไม้ครูวิชานะเป็นเครื่องราง เด่นของท่าน ท่านมอบให้ผม เนี่ยครับ นะเนี่ย นะอันนี้อีกอันหนึ่งนี่ไม้ครู หลวงพ่อชิต
มันใส่สีใส่หยังให้มันชัด
นะ
เลยกันอยู่
วัดบ้านสนวนศรีสะเกษตำรับไม้ครู อันลือลั่น นะหลวงพ่อชิต นะ บ้านสนวน นะบ้านสนวน
อืม
อ้าวนะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมมาบอกแล้วกัน นะรายละเอียดเดี๋ยวมาบอกนะครับศรีสะเกษ ครับนะคุณนัทนะ หลวงพ่อชิตอยู่ศรีสะเกษฮะนะวัดบ้านสนวนศรีสะเกษนะครับนะวัดบ้านสนวนศรีสะเกษ หนุ่มลำปาวสวัสดีครับคุณเต้จิรายุ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีบุลเลอร์สวัสดีครับ เดี๋ยว นะเดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้นะคุณเต้นะ แล้วผมลืม <laughs> เดี๋ยวดูรายละเอียดให้แล้วกันนะเดี๋ยวดูรายละเอียดให้นะผมก็เพิ่งไปเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะวัดบ้านสนวนเนี่ย <coughs> ขอโทษฮะ
Google ไปเลย
เพิ่งไปเป็นครั้งแรกแล้วตอนไปเนี่ยนะ เวลาไปวัดเนี่ยเราจะเห็นเลยนะเวลาที่ขับรถไปเราก็จะคิดนะโอ้โห นะเห็นผ่านนะพอเห็นวัดเท่านั้นแหละโอ้โห ทำไมวัดใหญ่โตขนาดนี้นี่วัดท่านน่ะ เนะเราก็นึกว่าเป็นวัดธรรมดาธรรมดาเพราะไปส่วนใหญ่ในต่างจังหวัดก็จะเป็นวัดธรรมดาธรรมดานะถึงจะเป็นเกจิดังก็จะเป็นวัดธรรมดาธรรมดาแต่พอไปวัด บ้านสนวนโอ้โห นะ โบสถ์ใหญ่โตเลยอ่ะแล้ววัดสะอาดมาก นะวัดสะอาดแล้วดูแบบโอ้นะฮะ คือหมดนะผมว่าหมดเงินไปเกือบร้อยอ่ะ นะดูแล้วน่าจะเกือบ100 ล้านน่ะนะตรงนั้นน่ะนะ ถ้าดูแล้วบริเวณทั้งหมดเนี่ยนะผมว่าไม่ต่ำนะไม่ต่ำอยู่แล้วล่ะ นะแล้วปัจจัยมาจากไหน มาจากนะผู้ที่ศรัทธาท่าน